สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณสาวๆนะคะ เข้าสู่รายการพริ้งรายการที่จะเปลี่ยนให้คุณสาวๆสวยพริ้งด้วยความพอดีค่ะ
และวันนี้ค่ะตรงใจทั้งผู้หญิงและผู้ชายมากที่สุดกับประเด็นว่าด้วยเรื่องเรื่องง่ายๆของผู้หญิง
อืม อืม
ที่ผู้ชายไม่มีวันเข้าใจ
ปัญหามันก็เกิดขึ้นเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยกลับคิดเยอะในขณะที่ผู้ชายเนี่ยคิดน้อยเกินไป
ใช่ ที่น้อย
ถูกต้อง
นะคะพอมาเจอกันก็เลยกลายเป็นว่าฉันไม่เข้าใจเธอเธอไม่เข้าใจฉันก็มีอาการงอนกันขึ้นมาแล้วผู้หญิงนี่นะ
งอนนะ
อืม
เป็นแชมป์โลกนะในเรื่องของการที่จะสรรหาเรื่องมางอนเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะจัดการกับผู้หญิงงอนๆยังไง
สำหรับของพี่เกดนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่ผู้หญิงมีพรสวรรค์มาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
ๆก็คือสามารถเชื่อคนอื่นได้ดีกว่าเชื่อผู้ชายของตัวเอง
อ่ะ
โดย
อืม
โดยเฉพาะ
เฉพาะ
หมอดูค่ะ
นั่น
นั่นไงเชื่อหัวปักหัวปั๊มเลยล่ะ
นั่นไง
อืม
ใช่แล้วมีปัญหา
อีกหนึ่งเรื่องง่ายๆแต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันค่ะก็คือคนเราเนี่ยพอตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันใช่ไหมแต่ละวันก็จะต้องออกไปใช้ชีวิตของต่างคนต่างใช้ไปแต่มันจะมีปัญหาเมื่อมีเวลาว่างแล้วเราตัดสินใจว่าเราจะใช้เวลาร่วมกันค่ะ
นี่แหละ
นิยามของคำว่าใช้เวลาร่วมกันเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายให้ความสำคัญมากกว่ากันวันนี้นะคะเรารวบรวมเรื่องง่ายๆของผู้หญิงที่ผู้ชายไม่มีวันเข้าใจมาทั้งหมดเลยค่ะห้ามพลาดกับพริ้งช่วงหน้าค่ะ
สาวๆค่ะ
ค่ะ
มีคนไหนเป็นคนขี้งอนบ้างคะ
โอ้โห
ชี้ดีกว่าว่าใครไม่เป็น
เออต้องต้องจิ้มมาเลยว่าหายาก
เคยเป็นเคย
เออ
ถามว่ามากแค่ไหนดีกว่า
เป็น
อ่ะเรื่องที่น่าฉุกคิดตรงที่ว่าลองคิดดีๆนะ
จ้ะ
อืม
ภาษาอังกฤษคำว่างอนไม่มีคือคำว่างอนในภาษาอังกฤษไม่สามารถแปลได้นะคะเพราะว่าเขาไม่มีคำนี้เพราะต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เขามีปัญหาเขาไม่พอใจกันเขาพูดเขาเคลียร์
ถูกต้อง
นะคะแต่บ้านเรานะ
ให้จบจบไป
อืม
คะจะเกิดในสังคมของเอเชียที่ผู้หญิงจะมีอาการ งอนนะคะเพราะอะไรสองอย่างนะคะหนึ่งฝรั่งเนี่ยสังเกตไหมเด็กๆเขาจะแบบรีบโตกันเราจะบอกว่าพวกนี้แก่แดด
อืมอืม ใช่ใช่
อ่า
เพราะเขาจะให้ให้คุณค่ากับคนที่มีความคิด
อ่า
อ่า
ในขณะที่บ้านเราเนี่ยร้องเพลงละสามสิบยังแจ๋วกำลังบอกเราว่าอะไรคะสามสิบเนี่ยแก่แล้วฉะนั้นทุกคนจึงพยายามที่จะทำตัวเป็นเด็ก
เด็กไปเถอะ สามสิบแก่แล้ว ถูก
แล้วการงอนเนี่ยนะคะมันคือพฤติกรรมของเด็กในวัย สามถึงสี่ ขวบคุณผู้หญิงทุกคนนะคะที่ใครขี้งอนมากๆผิดปกติเนี่ยฟังไว้เพราะว่ามันคือพฤติกรรมของเด็กที่ใช้เรียกร้องความสนใจจากคุณพ่อคุณแม่ เป็นการพิสูจน์ความรัก เธอรักฉันไหม ถ้ารักฉันต้องง้อฉัน แล้วสังเกตไหมคะว่าเราจะใช้เรียกร้องกับคนที่เรารู้ว่าเขาจะต้องง้อ
อืม
ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันจะทำให้เกิด คือถ้าเกิดงอนเล็กๆน่ารักแบบงิ่งงุ้งงี้อะไรอย่างเงี้ย ง้อแป๊บเดียวหาย ก็จริงๆ
ก็น่ารักเป็น
ก็โอเค
มันเป็นเสน่ห์
สีสันอ่าน่ารัก
นะ
แต่ถ้างอนตะบี้ตะบันงอนเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดความเบื่อหน่าย แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชายมีแฟนที่งอนไปแล้วล่ะ จะทำยังไง
โอ้
ส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายที่มีปัญหาปุ๊บจะชอบแก้ที่เหตุผล
โอ้ยอย่ามาเหตุผลสิอย่ามาเหตุผ
อ๋อ ใช่มันโดนมันโดนมันโดนอารมณ์
อย่าแก้
ล
ล้วน
อารมณ์ด้วยเหตุผลจำไว้เลยนะคะคุณผู้ชายต้องไปแก้ที่อารมณ์ไม่ได้แก้ด้วยอารมณ์นะคะ
ถูกต้อง
แก้ที่อารมณ์
ที่อารมณ์
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าวันนี้นัดกันละห้าโมงเย็นแฟนแบบไม่กลับมาตรงเวลา
อืม
เพราะว่าติดประชุมหรืออะไรก็แล้วแต่ ผู้หญิงโทรหาไม่รับ เสร็จปุ๊บผู้ชายโทรมาหา ผู้ชายพูดคำแรกเออเมื่อกี้ติดประชุม ไม่ได้ช่วยให้เขาหายโกรธนะคะ อันดับแรกเลย พี่ขอโทษ พี่ขอโทษจริงพี่รู้เลยว่าถ้าพี่เป็นหนูนะพี่ก็โกรธเหมือนกันเพราะว่าพี่ต้องรอหนู
อืม
อ่า
เออแล้วแล้วพี่ก็ไม่ติดต่อหนูเลย
อืม
พี่เข้าใจเลยว่าหนูต้องห่วงพี่มากๆ
อืมอืม
โอ้จบเลย
พี่ขอโทษจริง ๆ ผู้หญิงนะคะ จะอ่อนลงมาทันที แล้วผู้หญิงก็จะถามว่าอ้าวแล้วทำไมพี่ถึงไม่โทร เมื่อกี้พี่ติดประชุม แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เหตุผลหรอกนะ พี่ขอโทษจริงๆ
โอ
อืม
พี่ติดประชุม
้
ความผิดตกที่ใครคะคุณผู้ชายชะนีค่ะทันทีถ้าเกิดคุณผู้ชายรับผิดนะ
ไม่เป็นไร
ผู้หญิงจะแบบไม่เป็นไรแล้วหิวหรือเปล่าล่ะ
เอ้
อ่าใช่
ยชัวร์
คุณถามตัวเองเลยนะคะ คุณผู้ชายขาว่าคุณอยากจะย่นระยะเวลาของการทะเลาะนะคะแลกด้วยคำว่าขอโทษนะจ๊ะที่รักขอโทษที่ทำให้เธอต้องเสียใจ
อืม
หรือคุณจะเอาอีโก้ตัวเองเป็นหลัก
อืม
แล้วยืดเวลาทะเลาะกันให้นานขึ้น ปวดหัวนานขึ้น สุดท้ายคุณก็ต้องดีกันอยู่ดี
ยังไงต้องขอโทษอยู่ดี
ต้องเจอกันอยู่ดี
แล้วจะไปยื้อทำไม คือถ้าคุณผู้ชายนะคะ ได้มองว่าสิ่งนี้มันเป็นเหมือนมีเด็กน้อยๆ อยู่ในตัวของคนที่เรารัก ลองมองทะลุลงไปเด็กคนนี้ในวัยที่เขาเป็นเด็กนะคะ
อืม
เด็กผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ได้รับความรักความสนใจแบบที่เขาต้องการ ฉะนั้นวันนี้เขามีคุณ คุณคือที่พึ่งของเขา ดึงความเป็นผู้ชายของคุณขึ้นมาค่ะ ดึงความเป็นผู้ชายของคุณขึ้นมาแล้วโอบโอบกอดเด็กคนนี้ไว้ ให้ความรักเขาให้ความสนใจเขานะคะ แล้ววันหนึ่งเขาก็จะไม่เรียกร้องค่ะเพราะเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
นะคะ นะ
ประเด็นนี้ดีอ่ะดีมากเรื่องต่อไป
นะคะ อืม
อืม
ที่บอกไว้แล้วว่าแซ่บเหมือนกันผู้หญิงคิดมากหรือผู้ชายคิดน้อย
อืม คิดน้อย
อ่า
อันนี้ก็น่าสนใจมากสมองผู้ชายกับสมองผู้หญิงทำงานต่างกันยังไงเนี่ย
ค่ะ
อ่ะ
อันหนึ่งที่น่าสนใจมากคือผู้หญิงมีคำศัพท์เยอะ
อ๋อ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคำศัพท์เยอะกว่าผู้ชาย
เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีคำ
<laughs>
คำศัพท์
ศัพท์เยอะ
เวลาบอกรู้สึกแย่
อืม
เราก็จะมีแย่หลายแบบอะ
เออแย่
เศร้า
เออ
เศร้าเก็บกดโมโห
ใช่
หงุดหงิด
พังจิตตก
อ่า
แต่ทีนี้เราต้องคิดอย่างนี้ค่ะว่า ถ้าเรามองว่าผู้หญิงคิดเยอะจังเลยไม่ดีคุณต้องไม่ลืมนะคะว่าหน้าที่ของผู้หญิงคืออะไรเราคือเพศแม่เมื่อเรามีลูกเนี่ย
อืม
ผู้หญิงต้องละเอียดผู้หญิงเนี่ยจะสามารถเห็นเลยค่ะว่าเฮ้ยลูกตัวผิดปกตินะ
ถูกต้อง
สีเปลี่ยนนะร้องไห้เปลี่ยนนะวันนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงเขาก็จะ
ใช่ขี้ตาแฉะนะ
บอกได้ด้วยว่าร้องร้องแบบนี้ร้องหิวนมร้องจะเข้าห้องน้ำร้อง
อ่า อ่าถูก
ถูกต้อง
อึดอัดมีแก๊สคือบอกได้ทุกร้องเลยอะ
จึงเป็นที่มาที่มันอยู่ในสายเลือดของเราที่เราจะเป็นคนละเอียดคิดมากคิดเยอะในขณะที่
ใช่
ใช่
ผู้ชายจะเป็นคนที่มองภาพกว้างสองสิ่งนี้จึงจำเป็นต้องมาอยู่ร่วมกัน
อ่าเพื่อให้ครบสมบูรณ์
คุณอยากได้ผู้หญิงที่หยาบหยาบเหรอคะ
นี่ไง
ที่ไม่ใส่ใจรายละเอียดเหรอคะเออ
นี่ไงเออ
ฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ภรรยาที่ใส่ใจรายละเอียดดูแลลูกดูแลคุณได้อย่างดีแถมแถมมาหน่อยเถอะนะไออาการคิดมากเนี่ยแถมแถมมานิดนึง
แต่การเลี้ยงดูก็เหมือนกันอ่ะสมมุติตั้งแต่เด็กมาเลยเด็กผู้หญิงหกล้ม
อืม ค่ะ ค่ะ
โอ้ยตีพื้น
เออเออเออ
ตีพื้นตีพื้นพื้นผิด
พื้นผิดตีพื้นตีพื้นแต่ว่าร้องไห้ได้ผู้หญิงร้องไห้ได้
ค่ะ
บอกความแสดงความรู้สึกกับโลกได้ผู้ชายเด็กผู้ชายหกล้มที่เห็นไม่รู้เท่าไหร่เลยพ่อจะวิ่งเข้าไปไม่เจ็บ
อืมอืม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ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 
เออใช่ฮึบทัน
จริงๆปึ๊บปึ๊บเพราะฉะนั้นเด็กผู้ชายเนี่ยนอกจากเริ่มต้น
ค่ะ
เขาก็น้อยกว่าเราอยู่แล้วในเรื่องคำศัพท์ที่จะอธิบายอารมณ์อธิบายความรู้สึกอธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม อืมอืม
แต่มันยิ่งตอกย้ำไปด้วยการเลี้ยงดูว่าเขายิ่งไม่มีสิทธิ์พูดเลย
เออ
อืม
ผู้ชายจะมาอ่อนไหวไม่ได้
ฉันแอบสงสารเขาเบาๆอ่ะ
น่าสงสารมากหนูดีมาคิด
อืม
รักผู้ชายเลยสิ
ใช่แล้วหลายเรื่องนะคะเช่นสมมติผู้ชายผู้หญิงเลิกกัน
อืม
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงอกหักเสียใจร้องไห้ทุกคนจะสงสารผู้ชายถ้าอกหักเสียใจร้องไห้
อืม
ไม่ได้ไม่
ตูด
ไอ้ขี้แพ้
ได้
ใช่ตูดนี่ไม่แมน
ใช่ เออไม่
อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องเก็บเข้าไปเก็บเก็บเก็บแต่ว่าคนจะชอบคิดว่าผู้ชายเสียใจไม่เป็น
แมน เอาจริงนะ
อืม
ผู้ชายอกหักไม่เป็นผู้ชายไม่มีหัวใจจริงๆมีหมดแสดงออกไม่ได้ก็พยายามให้เกียรติเขาแล้วก็ทำความเข้าใจว่าเวลาเขานิ่งอ่ะเขาก็เสียใจเท่าๆกับเราแต่แสดงออกไม่เท่ากันไม่ได้หมายความว่าเสียใจไม่เท่ากัน
อืม อืม
ต้องเข้าใจอย่างที่หนูดีบอกอะค่ะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะไม่ละไม่ละเอียดอ่อน
อ่าถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็
ใช่
ถูกต้อง
เราได้สิทธิพิเศษเยอะแล้วอย่างงอแง
เราอย่างงอแง
<laughs> เอาละค่ะนี่เป็นเพียงน้ำจิ้มครึ่งหนึ่ง
อ๋อแต่มันแซ่บจริงๆ
ใช่เลย
ของเด็ดของเรากำลังจะมา
นะ
ตามมา
อ่ะนั่นนั่นไง
ว่าด้วยเรื่องของผู้หญิงเนี่ยนะเชื่อดวงเหลือเกิน
อ่ะจริง
เออผู้ชายบอกผู้ชายเตือนไม่เชื่อ
ไม่
พ่อแม่บอกอคิดดูก่อนหมอดูบอกเชื่อเลยทันที
ทันทีนั้นเลยมันเป็นวาระแห่งชาติเลยนะจริงๆ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับพี่เกดกันค่ะ
เอาละค่ะเข้ามาถึงช่วงนี้ดิฉันเชื่อว่าทุกคู่ต้องเคยเจอผู้ชายทุกคนก็ต้องไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
ว่าทำไม
คือว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นอะไรใครพูดอะไรก็ไม่เชื่อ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 แต่เมื่อไหร่ที่ไปหาหมอดูหมอดูพูดปุ๊บ
จ้ะ
เชื่อ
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 ทันที
ให้ทำอะไรทำแล้วเจอประเภทนี้ด้วยว่าตัวเองไม่ได้เชื่อคนเดียวแล้วอยากให้แฟนตัวเองเชื่อด้วยไง
นั่น
จริง
นั่นคือปัญหา
ลากมาด้วยบังคับก็นั่งหน้าหักหน้างอเลยนะแต่เผอิญว่ามาเจอพี่ไงทุกอย่างเลยราบรื่น
อ่าอ่าอ่า
เอ
อ่าดารารานี่ไง
เออ แต่ว่าถ้าไปเจอคนอื่นแบบเพราะบางบางทีมานั่งคู่กันนะ
อ
ค่ะ
คุณเกดบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ว่า
เขาจะมีคนอื่นหรือเปล่าวะ
อุ้ยตาย
เขามีใครไหมเขามีใครไหมบอก
โอ้ตาย
บอกพี่มาเถอะพี่รับได้
จริงๆเหรอมาถามกันต่อหน้าอย่างนี้เหรอ
มาถามอย่างนี้เลย
แล้วพี่เกดทำ
ตายแล้วผู้ชาย
ผู้
ไงคะ
ทำหน้าไง
ผู้ชายก็นั่งแบบเริ่มเหมือนมีพยาธิชัยก้นแล้วล่ะ
โอ้ยตาย
เออ
คือเราก็บอกว่านั่งนิ่งๆค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พูดให้ยังไม่มีค่ะแต่ถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บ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 เขาจะมี
อืม อืม
ใช่ไหมคะเขาจะมีใช่ไหมคะเขายังไม่มี
อ๋อ
แต่เขาจะมี
แต่ถ้าคุณจะเป็นแบบเนี้ยเขามีแน่
ใช่
What when why why how คือไม่อยากอยู่ด้วยอะรำคาญ
เออ
จริงนะ
แต่จริงๆในดวงคือมีแล้ว
อ่านี่ไง
คือเราเห็นแล้วว่ามี
อ้าว
พี่ไม่พูดความจริงค่ะเพราะว่าเรื่องความจริงบางเรื่องผู้หญิงรับไม่ได้นะแต่ขอรู้อ่ะขอรู้เพื่ออะไรฉันต้องรู้อ่ะฉันต้องรู้อ่ะ
อันนี้ประสบการณ์ตรงกับ
การกรอง
แม่หมอเกตเลยทีเดียวดิฉันดิฉันก็เป็นชะนีอยากรู้ทั่วๆไป
ยังไงคะ
อืม
ฉันกำลังคิดว่าฉันจะลงหลักปักฐานกับผู้ชายคนนี้แล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเช็คดวงกับแม่หมอ
โอ้
อุ้ย
ย
จริงนี่นี่อย่างนี้เลยนะเราก็ยังเป็นเราก็โทรหาพี่เกดพี่เกดน้องคิดว่าน้องจะแต่งงานแต่น้องก็เลยอยากรู้นิดนึงว่าผู้ชายคนนี้เป็นเนื้อคู่ของน้องหรือเปล่า
เออ เออ เออ
ฉันโทรเช็ค
นายเกดบอกว่า
รักเขาป่ะ
แล้วแบบว่า
รักเขาหรือเปล่าถ้ารักก็แต่งไม่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะคือคุณรู้จักจ่ารู้จักเขาดีกว่าพี่
ใช่
พี่เป็นใครก็ไม่รู้ที่อ่านได้แค่ค่าพยากรณ์
อืม อืม
พี่อาจจะเห็น
อืม
future ว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรอันนั้นเป็นหน้าที่พี่แล้วที่บอกว่าไปใจเย็นกันเรื่องนี้นะคุณรู้จักศึกษาคบหากันมาคุณรู้อะว่าคนนี้น่ารักไม่น่ารักจนถึงขั้นที่บอกว่าอยากจะแต่งงานแล้ว
อืม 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 อืม
จริงๆก็จะแต่งนั่นแหละ
อืม
อืม
เออ
อยากได้ยินคำ confirm อะน
เออ
ว่าเป็นเนื้อคู่
ะ
ใช่แต่ผู้
ถูก
อ่า
หญิงเป็นอะไรนะต้องไปเช็คกับคนอื่น
เออ
ผู้หญิงเป็นเพศที่
ไม่เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง
เขาก็บอกว่าดวงมันมีกำหนดไหมกำหนดจากกรรมเก่าใช่ไหมคะ
ไม่
อ่าน
แต่เราสามารถใช้กรรมปัจจุบันกำหนดอนาคตของเราได้
ถูกต้อง
ขอเรื่องกรรมเก่าเลยดีกว่า
ถูกต้อง อืม
ไม่มีให้แก้
อืม
เจ้ากรรมนายเวรไม่ต้องไปตัดหรือไม่ต้องตัดกรรมไม่ต้องอะไรเพราะชีวิตในทุกวันนี้
อืม อืม อืม
เกิดจากเศษกรรมนะ
อืม
ชาติที่แล้วทำดีเท่านี้ทำชั่วเท่านี้เกิดมาเป็นต้นทุนอย่างเงี้ย
ถูกต้องนี่นี่นี่พูดถึงนะเราก็เพิ่งเคยได้ยินมาไปอ่านหนังสือมาค่ะว่า
อืม อืม
ในสมัยก่อนพระพุทธกาลเนี่ยลัทธิเรื่องกรรมเก่ามีมาก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่าจริงๆมันอยู่ในพวกลัทธิเดียรถีหรือคนนอกศาสนาที่มีความเชื่อเรื่องของกรรมเก่าแปลว่ายอมจำนนต่อกรรมพระพุทธศาสนาไม่เคยสอนให้ใครจำนนต่อกรรมนะคะพระพุทธศาสนาสอนให้เรารู้ว่ามีกรรมอยู่ผลของการกระทำแต่เราสามารถกำหนดอนาคตของเราได้ในแบบที่เราต้องการ
อืม ถูกต้อง
จริงๆเนี่ยเรื่องของการแก้กรรมเนี่ยมันคือเหตุผลที่มันง่ายที่สุดจะมันมันง่ายกว่าการแก้นิสัยตัวเองอ่ะนิสัยที่ไม่ดีของตัว
ค่ะ
ใช่
เองทางลัดที่ดีที่สุดนะคะในวันนี้เรารู้แล้วว่ากรรมของในวันนี้มันกำหนดอนาคตเพราะฉะนั้นเลือกทำวันนี้ให้ดีที่สุด
การดูดวงมันจะแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำของเราในวันนี้เท่านั้นเอง
ใช่ แล้วถ้าท้ายที่สุดแล้วผู้ชายมันจะดัดจริตคันเกินมาตรฐานอย่างเงี้ยเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วอ่ะ
อืม ถูกต้องอ่านี่ไง
ว่ากันมาด้วยเรื่องดวงแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างค่ะที่ผู้หญิงเยอะ
เรื่องอะไรคะ
เครื่องสำอาง
โอ้ยตาย
โอ้ย
เดี๋ยวเราไปคุยกับโมเมนะคะโมเมจะมาบอกเราว่าทำไมนะผู้หญิงถึงต้องมีเครื่องสำอางเยอะขนาดนี้
ถ้าพูดถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์ความงามเนี่ยเรามักจะเจอผลิตภัณฑ์หลายระดับราคาหลายแบบ ผู้หญิงเนี่ยนะคะ ถ้านึกถึงอยากจะทำตัวเองให้สวยเนี่ย เวลาเราเจอคำโฆษณาโน่นนั่นนี่ว่าอันนี้จะช่วยให้เราหน้าใส อันนั้นจะช่วยลดริ้วรอย แต่ละอย่างเห็นไหมคะ แค่นี้ก็สองอย่างไม่เหมือนกันแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความหวังค่ะว่าถ้าเราใช้สิ่งนี้มันจะช่วยให้เราขาวขึ้น ใช้สิ่งนี้ช่วยลดริ้วรอยนะคะ แต่ถามว่าจริงๆแล้วลึกๆ เราจะสวยไปทำไม เรื่องราวมันง่ายนิดเดียวค่ะ ส่วนหนึ่งอาจจะบอกว่าสวยเพื่อตัวเอง เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็จะรู้สึกมั่นใจใช่ไหมคะ แต่เชื่อว่าถ้าไปถามคุณผู้หญิงประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงจะบอกว่าสวยเพื่อคนที่คุณรักนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ เขาก็พยายามที่จะแต่งน่งแต่งหน้าดูแลตัวเองให้มันสวยงามเนี่ย เพื่อให้คนที่อยู่ด้วยเนี่ยดูแล้วเจริญตาเจริญใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณผู้ชายเห็นสาวๆเขาช้อปปิ้งเครื่องสำอางมากไปนิดนึง อาจจะบอกกันได้แต่อย่าไปห้ามเขานะคะ เพราะว่าเขาจะหันมาเถียงคุณค่ะว่าที่ฉันสวยทุกวันนี้ก็เพื่อเธอนั่นแหละ จริงๆแล้วสำหรับคุณสาวๆนะคะโมเมแนะนำค่ะ ว่าอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีทุกสิ่งอย่างไปซะทั้งหมด ไม่ต้องซื้อตามดิฉันทั้งหมดก็ได้นะคะ อย่างแรกเลยที่จำเป็นต้องดูก็คือดูสภาพผิวของตัวเองค่ะ ว่าคุณเป็นคนที่มีปัญหาผิวอะไรหรือเปล่าจำเป็นต้องการที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ในการตอบโจทย์ปัญหานั้นๆอย่างไร นอกเหนือจากนั้นนะคะ ให้ดูซิว่าผลิตภัณฑ์ที่คุณจำเป็นต้องใช้ในแต่ละวันเนี่ยมีสักกี่ชิ้นค่ะ เอาแบบที่แต่งหน้าแล้วสวยเป๊ะนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีเผื่อมีเหลือ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยดูไปอีกหนึ่งอย่างค่ะ ว่าคุณเป็นคนแต่งหน้าสไตล์ไหน ถ้าเกิดคุณเป็นคนแต่งหน้าแนวธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องสำอางสีสีสีจุดจ๊าดปรี๊ดปราดอะไรมากมายนะคะ ก็คงสีธรรมชาติเอาไว้ แบบนี้รับรองว่าเครื่องสำอางก็ยังมีใช้แล้วก็ไม่หมดอายุไม่เปลืองเงินด้วยค่ะ
มาถึงประเด็นสุดท้าย อันนี้ขออนุญาตเอาเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะคะ
อืม
เข้ามา
ค่ะ
พูดถึงนิดนึง เป็นเรื่องของการให้เวลาให้
อืม ที่มุมมองแตกต่างกันอืม
ใช่ คือผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยชอบมีปัญหากันก็คือหาเวลาอยู่ด้วยกันอยากมีเวลาอยู่ด้วยกัน แต่ทันทีที่มีเวลาอยู่ด้วยกันปุ๊บ
อืม อืม
ตีกัน
เออยังไงคะยังไง
อืม
จริงๆคือเรื่องของคำว่า
อืม
เออ เอางี้แล้วกันนะ เดี๋ยววันเสาร์เนี้ยเราว่างทั้งคู่เลย เราอยู่ด้วยกันนะ
อ่า
นี่แหละแค่นี้แหละ
เออ
เราพูดกันแค่นี้
อ่า
ค่ะ
แล้วพอโดยที่ไม่มีการวางแผน
อ่า
ผู้หญิงก็มาเลย เตรียมหมอน เตรียมอะไรนุ่มนิ่มห้อง
อ่า
อ่า
ขนมสแน็ค
เปิดแอร์เย็นฉ่ำในขณะที่ผู้ชายพอโอเคพี่มาแล้วนะ
อืม
เล่นเกมว่ะ
อ่า
ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะ มันคือความแตกต่างของการให้คำนิยามของคำว่าเรามาใช้เวลาอยู่ด้วยกันกันเถอะ
อืม นี่แหละค่ะ
อืม
มีคำแนะนำหนึ่งข้อค่ะ
จริงๆค่ะ
จากคุณหมอโอสุกมลวิภาวีพลกุลนะคะ
ค่ะ
อ่า
ได้พูดเรื่องนี้ไว้อย่างน่ารักมากเลยค่ะ
คือ
หมอโอบอกว่าให้แบ่ง
อือหือ
เวลาเนี่ยนะคะเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือส่วนของการทำงานใช่ไหมคะเราต้องมีช่วงของการทำงาน
อือหือ
ส่วนที่สองคือส่วนของชีวิตคู่
อ่ะฮะ
ที่เราต้องทำอะไรร่วมกัน
ถูกต้อง
และส่วนที่สามคือชีวิตส่วนตัว
โอ
อืม
อ่า
้
ทีนี้เนี่ย
ที่มีเราคนเดียว
ที่มีเราคนเดียว เพราะอะไรเพราะผู้หญิงเนี่ยคำว่าชีวิตคู่และส่วนตัวคือเรื่องเดียวกัน
ใช
ถูก
ในขณะที่ผู้ชายคำว่าชีวิตคู่
่
นั่นแปลว่าชีวิตส่วนตัวนะ
แยกออกมา
อ่า
แยกออกมาคือฉันจะต้องอยู่คนเดียวนะ
อ่าถูก อืม
นี่คือการอยู่ด้วยกัน
อืม
มันเลยพังไงคะ
ถูกต้อง
ปัญหาคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแยกสิ่งนี้ออกจากกันไม่ได้เราควรนะคะจับคู่นั่งคุยแล้วก็ตกลงกันเลย วิธีการนะคะเช่นอ่ะสมมุติเรามีสัดส่วนของการให้การทำงาน
ว่า
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของเวลาทั้งหมดในหนึ่งวัน
ในช่วงอายุของเราอะนะอืม
ในช่วงเวลาเวลานี้นะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับคู่และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับตัวเอง
อือหือ
ค่ะ
เราก็หาแจมกันค่ะสิ่งอะไรที่เราชอบร่วมกันเราเอาไปไว้ในกิจกรรมคู่
ถูกต้อง อือหือ
ค่ะ
เช่นถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างคุณหมอโอเนี่ยแกชอบขี่จักรยาน
อือหือ
ในขณะที่ภรรยาแกชอบดูซีรีส์เกาหลี
อืม
อ่ะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น private life หรือช่วงชีวิตส่วนตัว
อือหือ
คุณก็ไปดูเกาหลีไปฉันก็ไปขี่จักรยานแต่เราทั้งคู่ชอบท่องเที่ยวด้วยกัน
อืม อ่าถูกต้อง
ฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เป็นช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวเราใช้เป็นชีวิตคู่
อ่า
อ่ะแล้วเราก็แบ่งในอัตราส่วนที่เราทั้งคู่ตกลงกันแล้วพอใจด้วยกันทั้งคู่
สบายใจ การใช้ชีวิตคู่โดยไร้ปัญหาอยู่ที่การตั้งกฎ
จ้า ถูก
วันเสาร์นี้เราว่างเรามาใช้เวลาร่วมกันเถอะโอเคเราจะทำอะไรกันดี
อืม อืม เออ
วันเสาร์นี้ตั้งกฎไปเลยเราอยู่บ้านเราดู ดี วี ดี ด้วยกันหรือว่าเอ๊ะอาทิตย์นี้เราจะทำกับข้าวให้เธอทานนะ
อ่า
ผู้ชายคะในขณะที่ผู้หญิงทำกับข้าวให้ทานอย่าไปโทรศัพท์คุยหรือทำงานหรือ
ถูกต้อง
meeting หรือ FaceTime กับงานหยุด
ใช่
เดินเข้ามาทำอะไรอ่ะ
อืม
การใช้เวลาเมื่อผู้หญิงบอกว่าเราต้องการใช้เวลาอยู่ด้วยกันเราต้องการความสนใจทั้งหมดของคุณให้อยู่ที่เรานี่คือความแตกต่างของการให้ความสำคัญกับการใช้เวลาร่วมกัน
ค่ะ ถูกต้องเออ ใช่อันนี้สำคัญมาก
เพราะฉะนั้นก่อนอื่นคุยกันให้รู้เรื่อง
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเราไม่ได้บอกให้คุณเพื่อที่จะคุณบอกว่าเฮ้ยทำไมเธอเป็นอย่างนั้นทำไมฉันเป็นแบบนี้ทำไมเธอไม่เป็นแบบที่ฉันต้องการ
อืม อืม
เราเอาเรื่องราวของความแตกต่างมาบอกให้คุณได้รับรู้ว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้นี่เองทำความเข้าใจถึงความแตกต่างและยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกันนะคะ
อืม วันนี้นะคะหมดเวลาของพริ้งลงแล้วค่ะขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะจาก ดับเบิลยู Bangkok Hotel ค่ะ
พบกับพวกเราพริ้งที่จะมาเสิร์ฟสาระสร้างความเข้าใจในเรื่องใกล้ตัวให้กับผู้หญิงค่ะ
แล้วมาพริ้งด้วยความพอดีกับพวกเราพริ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ